ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก วันนี้นะครับหมอวรงค์เนี่ยไปยื่นกกตนะครับให้ทำการตรวจสอบพรรคประชาชนย้อนหลังครับแล้วก็หลังจากที่มีการยื่นนะครับคุณหมอวรงค์เองเนี่ยครับก็บอกด้วยนะครับว่านะครับคุณหมอวรงค์เนี่ยนะครับพรรคไทยภักดีเนี่ยขอฝากข้อความถึงนะครับพรรคประชาชนนะครับว่าบริหารพรรคนะนะครับการเมืองตัวเองยังไม่รอดแล้วจะไปบริหารประเทศได้อย่างไรนะครับหลังที่ยื่นกกตตรวจสอบพรรคย้อนหลังโอ้โหตรงนี้ผมบอกเลยครับผมเห็นด้วยกับคุณหมอวรงค์เลยครับ ผมเห็นด้วยกับคุณหมอวรงค์เลยครับที่บอกว่าบริหารพรรคตัวเองเนี่ยยังไม่รอดแล้วจะบริหารพรรคนะประเทศได้อย่างไรนะครับเพราะนะครับเมื่อปีหกหกนะครับมีพรรคการเมืองหนึ่งนะครับซึ่งไม่แน่ใจนะครับผมเห็นชัดๆเลยว่าก็คือชื่อพรรคนะครับไทยภักดีนี่แหละนะครับซึ่งคุณหมอวรงค์เองเนี่ยนะครับ เป็นหัวหน้าพรรคนะครับลงสมัครรับเลือกตั้ง ครับลงสมัครรับเลือกตั้งเมื่อปีนะครับสองห้าหกหกที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้สสเขตแม้แต่คนเดียวไม่ได้สสปาร์ตี้ลิสต์แม้แต่คนเดียวสสเขตนะครับคะแนนรวมกันทั้งหมดอ่ะก็ เก้าหมื่น กว่าคะแนนนะครับคะแนนสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมกันเนี่ยก็ประมาณแค่แสนคะแนนนั่นมันแสดงให้เห็นว่านะครับคุณหมอวรงค์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคไทยภักดีเนี่ยนะครับเป็นหัวหน้าพรรคไทยภักดีเนี่ยนะครับนะครับคุณหมอวรงค์เนี่ยนะครับบริหารเนี่ย พรรคการเมืองของตัวเองเนี่ยไปไม่รอดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าบริหารพรรคตัวเองให้ไปรอดหรือให้ประชาชนเชื่อมั่นให้ประชาชนศรัทธาเนี่ยก็น่าจะได้สสเขตสักคนหนึ่งหรือสสบัญชีรายชื่อสักคนหนึ่งนะครับแต่เมื่อปีหกหกนะนะ นะพรรคไทยภักดีเองเนี่ยนะครับโดยคุณหมอวรงค์ซึ่งเป็นหัวหน้าเนี่ยครับโอ้โหที่บอกว่ามีความรู้ความสามารถโอ้โหออกมาว่าออกมาบอกพรรคนู้นพรรคนี้ว่าพรรคคนเขาเนี่ยเอาไปไม่รอด นะครับแต่ คำถามคือพรรคของตัวเองนะครับไม่มีสสเข้าในสภาได้แม้แต่คนเดียวลงเลือกตั้งแพ้ นะครับแม้แต่คุณหมอวรงค์เองก็ยังแพ้ นะครับคำถามคืออันเนี้ยนะครับตกลงแล้วคุณหมอวรงค์เนี่ยบอกพรรคประชาชนหรือคุณหมอวรงค์บอกพรรคตัวเองนะครับบอกกับตัวเองหรือเปล่าครับ คำถามนะครับวันนี้พรรคก้าวไกลถูกยุบนะครับพรรคก้าวไกลถูกยุบนะครับและพรรคก้าวไกลมาก่อตั้งพรรคประชาชน นะก่อตั้งพรรคประชาชนในพรรคประชาชนก็มีรอมีสสหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนซึ่งแน่นอนครับพรรคไทยภักดีศูนย์คนนะครับประชาชนนะครับไปสมัครนะครับเป็นสมาชิกของพรรคประชาชนแค่สามวัน ห้าหมื่น คำถามคือพรรคไทยภักดีมีสมาชิกนะครับทั้งหมดกี่คน มีสมาชิกเนี่ยทั้งหมดกี่คนนะครับ สามวันนะครับสามวันพรรคประชาชนนะครับนะพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ ประชาชนบริจาคให้กับพรรคประชาชนมากกว่ายี่สิบห้าล้านบาท คำถามคือพรรคไทยภักดีมีประชาชนนะครับสมัครอ่าสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยกี่คนบริจาคให้พรรคไทยภักดีเนี่ยไปทำพรรคไปขับเคลื่อนพรรคเนี่ย กี่บาท ช่วยตอบผมได้ไหมครับคุณหมอวรงค์ผมเห็นด้วยนะครับกับคุณหมอวรงค์ที่คุณหมอวรงค์ออกมาบอกอย่างเนี้ยนะครับแต่วันเนี้ยนะครับผมอยากจะบอกกับคุณหมอวรงค์นะนะครับก่อนที่จะไปบอกกับพรรคประชาชนคุณหมอวรงค์บอกกับตัวเองบอกกับพรรคไทยภักดีดีกว่าไหมว่าบริหารพรรคตัวเองน่ะยังไม่รอดแล้วจะคิดมาบริหารประเทศได้อย่างไร นะครับคำถามคือวันนี้คุณหมอวรงค์น่ะไม่ต้องไปห่วงพรรคประชาชน เป็นห่วงพรรคไทยภักดีนะเป็นห่วงคุณหมอวรงค์เองนะครับรอบหน้าเลือกตั้งรอบหน้าทำให้ได้สสสักหนึ่งคนนะครับสักหนึ่งคนเนี่ยขอแค่หนึ่งคนน่ะทำให้ได้ก่อนดีกว่าไหมครับ วันนี้นะครับพรรคไทยภักดีนะครับโดยนะครับนะครับหัวหน้าพรรคไทยภักดีก็คือคุณหมอวรงค์เองเนี่ยยังไม่มีปัญญาที่จะทำให้พรรคของตัวเองมีสสได้แม้แต่คนเดียวนั่นมันก็แสดงให้เห็นว่าประชาชนไม่สนับสนุนพรรคไทยภักดีหรือเปล่าไม่สนับสนุนแนวคิดของคุณหมอวรงค์หรือเปล่าครับ ผมว่าวันนี้นะครับแทนที่คุณหมอวรงค์จะไปบอกคนอื่นคุณหมอวรงค์เอาเวลาไปนั่งทบทวนในเรื่องของพรรคตัวเองไปนั่งทบทวนเรื่องของตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยประชาชนไม่ชอบหรือเปล่าประชาชนไม่ได้สนับสนุนหรือเปล่า นะ อย่าไปบอกคนอื่นครับอย่าไปพูดคนอื่นครับตัวเองยังไม่มีปัญญานะครับนะครับวันนี้พรรคประชาชนเพิ่งก่อตั้งแต่ก็มีสสหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนมีสมาชิกนะครับสมาชิกของพรรคแล้ว ห้าหมื่น กว่าคนมีคนบริจาคให้ไปทำการเมืองยี่สิบห้าล้านบาท พรรคไทยภักดีโดยหัวหน้าพรรคเนี่ยชื่อคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยนะครับ ทำได้หรือเปล่าครับมีปัญญาทำได้หรือเปล่าครับ ฝากเอาไว้นะครับคุณหมอ ผมบอกเลยครับคำพูดของคุณหมอคำนี้ถูกต้องมากว่าบริหารพรรคตัวเองยังไม่รอดแล้วจะไปบริหารประเทศได้อย่างไรเพราะบริหารพรรคตัวเองให้มีสสแค่หนึ่งคนยังทำไม่ได้เลยครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ